ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล test เดือนมาแวว สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ คลิปนี้จะค่ะ เอ่อ จะออกมาขอบคุณ เอ่อ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดติดตาม ที่ยังติดตามเดือนเนาะ ยังจำเดือนได้เนาะ ขอบคุณจริงๆที่ ที่เข้ามาทักกัน เข้ามากดติดตาม อันดับแรกต้องขอขอบคุณน้องหันอย่าง อย่างมากเลยนะ ขอบคุณน้องจริงๆที่ ที่น้อง น้องให้โอกาสนะ น้องมี น้องมีน้ำใจที่ดี น้อง น้องเป็นมิตรภาพ น้องมีมิตรภาพที่ดีนะ ปกติเดือนก็เข้าไปเม้นช่องนางนะ ช่องน้อง น้องหันเนาะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องหันเด้อนะ คลิปนี้พี่จะขอมาขอบคุณน้องหัน แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ ที่กดติดตามนะคะ แล้วก็ เอ่อ ที่เข้าไปดูน้องหันนะคะ แล้วก็ เอ่อ กดลิงก์เข้ามาติดตามช่องเดือนเนาะ นะ อันดับแรกขอบคุณน้องหันจริงๆ ขอบคุณความมีน้ำใจของน้อง ขอบคุณที่น้อง ซึ่ง ซึ่งเรา เราไม่เคยคุยโดยตรงเนาะ เนาะ น้องหันเนาะ เราไม่เคยคุยกันสายตรง เราไม่มีเบอร์โทรศัพท์ เราไม่มีไลน์ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เราเจอ เดือนเจอน้องหันในทางออนไลน์ ก็คือเดือนเป็น เอฟ ซี น้องหันเด้อ เดือนเป็น เอฟ ซี น้องหัน แล้วก็ แล้วก็ชอบ ชอบดูคลิปน้อง บางทีไม่ได้ไปจอบอีคกโดยตรง ก็อาศัยดูคลิปน้องหันเนาะ แล้วก็เอามาจัดนะคะ คลิปนี้จะ จะ จะมากล่าวขอบคุณน้องจริงๆ ขอบคุณน้องหันนะคะ ที่ ที่ให้ ให้พี่นะคะ ได้ฝากช่องนะ พี่คนหนึ่งที่พี่ พี่ก็ไม่เก่งเนาะ พี่ก็ไม่เก่งมือใหม่เนาะ เป็นน้องใหม่ มือใหม่น้องใหม่ แล้วก็ขอบคุณน้องไม่ น้อง คือ คือเดือนทักน้องไปนะ คือ คือเม้นน้องไป แล้วน้องก็ตอบกลับมาอย่างเร็วเลยว่า ได้เลยพี่ ได้เลยค่ะ ปักลิงก์เลยค่ะ ซึ่งตอนนั้น โห ใจมัน ใจมันพองโต ใจมันฟู เฮ้ย น้อง น้อง น้องมีน้ำใจแบบ คือ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเราไม่เคยได้คุยกับน้องโดยตรง เราไม่มีอะไรกันโดยตรง เราไม่เคยอะไร เราเดือนเป็น เอฟ ซี น้อง แล้วก็เข้าไปเม้นคุยกับน้อง แล้วก็ทักน้อง เออ ให้กำลังใจน้อง หันสู้สู้เด้อ เวลาน้องท้อหรือว่าน้องมีอุปสรรคเนาะ คนเรามันมีอุปสรรคทั้งนั้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเห็นลิงก์ของเดือน แล้วก็ ลิงก์ที่เดือนเข้าไปฝากช่องของน้องหันนะคะ และน้องก็เอาลิงก์ของเดือนไปแขวนช่องนางในชุมชน ซึ่งเรา เรา เรารู้สึกดี เรา เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย น้องเป็นคนมีน้ำใจมากเลย แล้วน้องก็ น้องทัก น้อง น้องเม้นมาหาเดือน แล้วนางก็พูดว่า พี่สู้ๆนะ พี่สู้ๆนะ เราคือมิตรภาพที่ดีกัน ซึ่ง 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 ซึ่งมันทำ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย อย่างน้อยๆ เราก็ยังมีมิตรภาพเนาะ มีมิตรภาพดีๆ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้จักกับน้องโดยตรงอยู่แล้ว แล้วก็เป็น เอฟ ซี ของนางคนหนึ่งนะ ก็ขอบคุณน้องหันจริงๆ แล้วก็เดือนจำทุกคนที่เข้ามากดติดตามเดือนเด้อนะ เดือนเห็นเนาะ เนาะ <laughs> เห็นทุกคน เห็นที่คนที่เข้ามากดติดตามให้เดือนเด้อ ไม่เป็นไรค่ะ ใครเห็นเดือนหรือไม่เห็นไม่เป็นไรเด้อนะ เดี๋ยวเราค่อยๆ ค่อยๆเนาะ ค่อยๆ ค่อยๆจัดกันไปนะ มีกำลังก็จัดนะ มีเวลาก็จัด ไม่มีเวลาก็พักผ่อนนะ ติดธุระหรือทำงาน เราทำงานเรามีเวลาเราเดือนก็จะมาจัดนะคะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก คลิป คลิปนี้ก็แค่ออกมากล่าวขอบคุณทุกทุกคนที่กดติดตามให้เดือนนะคะ เอฟ ซี ทุกคน พี่ๆทุกคน เพื่อนๆทุกคน พี่ป้าน้าอาทุกคนนะ ที่ยังจำเสียงเดือนได้นะ แล้วก็ขอบคุณน้องหัน อันดับแรกเลย น้องหันนี่ ขอบคุณน้องจริงๆ ขอบคุณความมีน้ำใจ ขอบคุณที่น้องไม่ปฏิเสธ และน้องตอบอย่างเร็วเลยว่า พี่ได้เลย พี่ปักลิงก์เลยนะ พี่มาเลยนะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเรา เฮ้ย เราเม้นน้องไปอ่ะ เราเม้นในช่องน้องไปอ่ะ น้องตอบอย่างเร็ว ซึ่ง ซึ่งมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เอ้ย ยังมีคนแบบนี้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือ เฮ้ย น้อง น้อง น้องมีน้ำใจมาก ขอบคุณน้องหันนะ คลิปนี้มาสั้นๆ แล้วก็ขอบคุณความมีน้ำใจ ยังไงพี่ไม่ลืมนะ ที่น้องบอกพี่ว่า มิตรภาพที่ดีต่อกัน พี่ขอน้อมรับแล้วก็ ขอน้อมรับความมีน้ำใจของน้องจริง ขอบคุณมากค่ะ น้องหันแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่นะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ เข้ามา เข้ามาฟังเดือนด่านะ ไม่เป็นไรค่ะ อาจ เดือนอาจจะด่า คือสไตล์เดือนเนาะ ทุกคนทราบเนาะ สไตล์เดือนคือเดือนก็ด่าสไตล์เดือนเนาะ คือเรามาจัดอีกคกอะนะ เรามาแฉเรามาจัดเนาะ เราก็มาสไตล์เรา ไม่มีอะไรมาก แค่ออกมากล่าวขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์แล้วก็เข้ามาดูเข้ามาฟังนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆทำไปค่ะ เดือนก็ค่อยๆทำไปนะ นะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณน้องหันอันดับแรก ขอบคุณทุกคน ทุกทุกคนเดือนจำได้หมด เอฟ ซี ทุกคนที่เดือนอ่านเม้นต์เวลาเดือนขึ้นห้าง เดือนจำได้ทุกคนนะ คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงนะคะ นะคะ บางทีการเดินทางมันทำให้มันมีอุปสรรค ก็เลยถ้ามันเหนื่อยเราก็พักนะ พอเราหายเหนื่อยเราก็ออกมาเนาะ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจเดือนเด้อนะ ไม่ ไม่มีอะไรมากอะคลิปนี้ก็ออกมาขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณน้ำใจที่มีให้ ขอบคุณทุกคนที่ยังคิดถึงเดือน ขอบคุณมากนะคะ